สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องของแม่จ๋าเองนะคะที่เล่าค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังกันต่อเนื่องเนาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบฟังหรือไม่อะไรก็ข้ามก็ได้ไม่ฟังก็ได้ไม่เป็นไรนะคะก็คือแต่ว่ามีบางคนที่อยากรู้อยากฟังก็คือแม่จ๋าก็จะขออนุญาตเล่านะคะถ้าใครไม่อยากรู้ไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรเนาะก็ผ่านได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้มีเรื่องราวดราม่าอะไรมากมายให้ฟังเนาะก็เป็นเรื่องราวธรรมดาของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เอามาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับ FC หลายๆคนที่เฝ้าติดตามเรื่องราวชีวิตของแม่จ๋าอยู่นะคะก็เริ่มต่อเลยนะคะจากคลิปที่แล้วเนาะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้รู้เรื่องราวเบื้องต้นแล้วก็ฟังอาจจะไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้ใน EP เก่าๆที่อยู่ใน playlist อยู่ในอัลบั้มที่แม่จ๋าเขียนว่าเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะก็ย้อนกลับไปฟังได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็คือขอต่อจากคลิปที่แล้วนะคะฟังกันต่อค่ะแล้วทีนี้นะคะหลังจากที่เราเริ่มต้นกันเล็กๆเนาะก็จนประสบความสำเร็จนะคะแล้วทีเนี้ยก็หลังจากที่เล่าให้ฟังเนาะว่าจากทีมงานเล็กๆนะคะเราก็มีทีมงานใหญ่ขึ้นแล้วก็มีคนงานมากขึ้นแล้วก็รับงานได้เยอะมากขึ้นบริษัทให้ความไว้วางใจนะคะเราก็ได้รับงานมาเยอะล้นมือเราก็เลยมีการปล่อยงานไปให้ผู้รับเหมาผู้อื่นนะคะแต่พอถึงขั้นนั้นคือเราก็ต้องมีทุนของเราอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะ support อย่างในกรณีที่ว่าเราเคยเห็นพ่อกับแม่เขาทำมาแล้วเวลา เบิกเงินกับบริษัทไม่ได้มันจะมีความช็อตความติดขัดอยู่ณตรงนั้นก็คือเราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งละไว้สำรองเวลาที่เราปล่อยงานให้คนอื่นแล้วถ้าเราไปเบิกเงินกับบริษัทยังไม่ได้เราก็ต้องควักของเราเองอะ ไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาคนอื่นๆที่เราปล่อยงานให้เขาแล้วก็เพื่อมาเลี้ยงดูนะคะกับลูกน้องของเราอะไรต่างๆนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่เราบริหารแล้วก็ได้ประสบการณ์จากที่ผ่านๆมาของพ่อแม่เขาดังนั้นเรื่องของการเงินของพวกเราเนี่ยคือจะระมัดระวังเป็นที่สุดนะคะแล้วก็คือทุกอย่างก็ลงตัวมากนะคะไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับว่าทำงานแล้วเบิกเงินยากเบิกเงินไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือเราจะไม่ได้ใช้คำนั้นกับลูกน้องมาเป็นข้ออ้าง บางทีลูกน้องรู้ว่าเราเบิกเงินไม่ได้แต่คือถึงสิ้นเดือนแล้วอะเราก็ต้องจ่ายคุณคือเราไม่เคยติดขัดเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายให้ลูกน้องและที่สำคัญคือไปๆมาๆกลายเป็นว่าลูกน้องอะติดลบเราน่ะเยอะมากคือเบิกล่วงหน้าเบิกไปเบิกมาจนติดลบอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือเนี่ยคือเราให้ใจลูกน้องลูกน้องก็ให้ใจเราเขาก็ทำงานให้เราเต็มที่นะคะก็คือปัญหาของเราคือกับลูกน้องเนี่ยแทบจะไม่มีนะคะแต่ในระหว่างที่เราแยกตัวออกมาทำงานของเราเองเนี่ยคือเราก็มาเริ่มต้นทำเกี่ยวกับ สัญญาณเสาโทรศัพท์นะคะเพราะว่าคือเนื่องจากว่า ถ้าเราจะไปทำงานเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย หนึ่งแหละเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่มีและคนงานของเราก็คือมีแค่ 3-4 คนคือเราไปทำงานใหญ่แบบนั้นไม่ได้ เสาไฟฟ้าแรงสูงที่พ่อเขาทำอยู่เนี่ยคืออย่างน้อยก็ต้องใช้คนประมาณ 8-9 คนอะไรอย่างเงี้ย ทีมหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือครบถึงจะสามารถทำงานนั้นได้เพราะดังนั้นคือถ้าเราเริ่มต้นใหม่เราจะไปทำงานอย่างพ่อเขาเนี่ยคือไม่ได้ละและอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้รับความเชื่อถือจากลูกน้องว่าเอ๊ะ ลูกชายเนี่ยจะทำได้เหรอเขาจะทำงานเป็นเขาจะรับงานเป็นเองเหรออะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังไม่ได้มีใครให้ความไว้วางใจอะไรณตรงนั้นนะคะดังนั้นเราก็เลยตอนนั้นก็เริ่มมี สัญญาณเสาโทรศัพท์นะมานะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยลองไปทำดูจริงๆแล้วก็คือ ในเรื่องของแบบน่ะเขาก็จะมีแบบให้อ่านเนาะมีตัวเลขมีน็อตมีสกรูมีอะไรต่างๆก็คือเขาก็จะมีแบบให้อยู่แล้วแล้วคือด้วยความที่แฟนของเราเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็จะคล้ายๆกันนะคะดังนั้นก็คือเราก็สามารถทำงานนี้ไปได้โดยทีมงานเล็กๆนะคะ 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำกันเองนะคะเราก็ไปกับเขาด้วยเนาะตอนนั้นนะคะทีนี้พอมีงานเยอะขึ้นทีมงานมากขึ้นเราก็ดูแลไม่ไหวเนาะก็จำเป็นจะต้องให้พ่อกับแม่เขานะมาช่วยดูแล ทีมงานให้ด้วยนะคะบางส่วนแต่ว่าเราก็ยังเป็นคนจัดการทุกอย่างอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ยคือแกมาแกก็จะมาใช้ระบบเดิมๆกับลูกน้องเหมือนเดิมนะคะก็จะมีทะเลาะกันมีอะไรกับลูกน้องบางทีลูกน้องก็หนีกลับบ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยคือทนไม่ไหวแต่บางคนเข้าใจเขาก็ทนไปอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะก็ทูๆไถๆกันไปนะคะจนผ่านล่วงเลยไปเนาะทีเนี้ยคืองานมันเริ่มเยอะละหลังจากที่แต่ก่อนเราก็รับเฉพาะตั้งเสานะคะแล้วก็หลังๆมาเราก็เริ่มรับงานทาสีซึ่งเป็นสีขาวสีส้มนั่นแหละนะคะเสร็จแล้วทีเนี้ย ไปไปมาๆก็คือว่ารับงานเพิ่มก็คือเดินสายฟีดบ้างแล้วก็เดินระบบไฟในตู้คอนเทนเนอร์บ้างแล้วก็ไปไปมาๆก็คือมารับในเรื่องของการ ซื้อสีทาเสาเองบ้างนะคะเพราะว่าเรามีทุนอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือมาลงทุนในเรื่องของงานเทฐานรากนะคะงานตอหม้องานอะไรพวกนี้แล้วก็รวมถึงระบบของงานทำรั้วสรุปแล้วสุดท้ายของเราก็คือว่าเรารับงานติดตั้งเสาโทรศัพท์นะคือรับทั้งระบบนะคะแล้วก็รับทุกยี่ห้อนะคะซึ่งเสาสัญญาณโทรศัพท์มันก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะในเมืองไทยบ้านเราอ่ะคือเราก็รับทั้งหมดนะคะคือตอนนั้นเราก็ทีมใหญ่มากเนาะแต่ก่อนจังหวะที่เราจะตัดสินใจรับงานแล้วก็ปล่อยไปให้ผู้รับเหมาเนี่ยคือณวันนั้นอ่ะพอเรามีความคิดตรงนี้แล้วก็งานมันมาเร็วมากมาไวมากช่วงสมัยทักษิณนะเนาะนั่นแหละทีนี้เราก็เลยต้องไปหาทุนมาแล้วทีนี้การที่ไปหาทุนมาคือแม่จ๋าเนี่ยแหละก็เป็นคนไปหาทุนนั้นมาเองแม่จ๋าจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็น100,000 บาทนี่แหละแล้วก็วันนั้นน่ะคือแม่จ๋าน่ะไปใต้นะคะซึ่งที่จะไปหายืมเงินกับเพื่อนนี่แหละ ที่แม่จ๋าเคยบอกว่าไปอยู่ใต้อยู่ที่สตูลอะไรนั่นแหละก็คือไปนู่นนะคะแล้วก็เป็นการที่ว่านั่งเครื่องบินครั้งแรกของแม่จ๋าอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละ ไปแล้วก็เพื่อไปเอาเงินทุน100,000เนี่ยกับเพื่อนนี่แหละยืมกับเพื่อนนี่แหละมาลงทุนในธุรกิจของตัวเองนะคะผู้รับเหมานี่แหละแล้วทีเนี้ยคือการที่เราไปหาเงินน่ะคือ เราสองคนผัวเมียเนี่ยคือคุยกันปรึกษากันและผู้เป็นสามีของเราเนี่ยคือเขาก็รู้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะคะเพราะว่าไอ้เรื่องนี้แหละมันจะมีเหตุผลทีหลังเมื่อตอนที่มันมีปัญหาแล้วอ่ะ มันจะโยงมาถึงเรื่องนี้นะคะคนในครอบครัวเขาจะโยงมาถึงเรื่องนี้นะคะนั่นแหละแต่ว่าก็คือครั้งนั้นก็คือเราก็ไปเอาเงินจากเพื่อนมาแล้วใช่ไหมคือไม่นานเราก็สามารถคืนต้นคืนอะไรของเพื่อนไปนะคะคือไม่ได้มีปัญหาและเริ่มจากเงินต้นทุนตรงนั้นอ่ะมันก็ทำให้เราได้ต่อชีวิตนะคะทุกอย่างของเรามันก็เลยได้แบบฟู่ฟ้านะคะทีนี้เราก็มีเงินมีทีมอะไรมากมายหลังๆคือเราก็ไม่เน้นละที่จะ สร้างทีมแล้วก็ทำเองนะคะเราก็เน้นไป รับงานมาแล้วก็ไปปล่อยให้ผู้รับเหมาคนอื่นๆนะคะเพื่อที่เราจะไม่ต้องลำบากมากเหมือนสมัยแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าคือเนื่องจากว่าเรามีทีมเยอะมากขึ้นแล้วก็มีไซต์งานมากขึ้นผู้รับเหมาก็หลากหลายมากขึ้นดังนั้นก็คือบางผู้รับเหมาก็ทิ้งงานเทงานนะคะบางผู้รับเหมาก็คือไม่รู้จริงทำงานผิดทำงานถูกอะไรอย่างเงี้ยคือปัญหามันก็มาเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นนะคะเรากับแฟนเนี่ยก็เลยคือต้องแยกกันนะคะก็แม่จ๋าก็จะไปกับลูกน้องอีกทีมนึงส่วนผู้เป็นแฟนเนี่ยก็คือจะไปกับทีมงานอีกทีมงานนึงแล้วก็ผู้เป็นพ่อเป็นปู่ก็จะอีกทีมนึงอะไรประมาณนี้ก็คือจะกระจายกันไปส่วนไซส์ไหนที่แบบว่ามีลูกน้องที่เขาเป็นทุกอย่างเนี่ยคือเราก็จะให้เขาดูแต่โดยหลักๆแล้วคือผู้เป็นแฟนของเราเนี่ยคือเขาก็จะวิ่งดูไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นก็คือเราไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินและแม่จ๋าเองก็ว่า ในช่วงจังหวะที่น้ำขึ้นเราก็ต้องรีบตักแล้วทีเนี้ยเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องส่วนตัวของกันและกันในระหว่างผัวเมียเราเนี่ยแหละเราก็ไม่ได้ใส่ใจกันเนาะก็คือเราก็เป็นกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะไม่ได้หวานไม่ได้สวีทไม่ได้อะไรเนาะก็ จะโทรมาถามไถ่กันกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่คิดถึงนะอะไรเงี้ยคือจะไม่มีนะคะก็คือวันนี้อยู่ไหนแล้วงานเป็นยังไงบ้างอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือก็จะประมาณนี้นะคะดังนั้นก็คือเราไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนี้เลยว่าต่อไปเรื่องราวระหว่างเราอ่ะมันจะเรื่องนี้คือจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรานะคะสำหรับชีวิตคู่ของเรานะคะคือตอนนั้นเราก็ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาทำงานคือในความคิดของแม่จ๋าคือคิดแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าสิ่งที่เราคิดเสมอมานะว่า เราต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาทำงานงกๆนะคะเพื่อหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองกันเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนึงเราก็จะสบายเองช่วงนี้ก็คือทนลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนึงคือ พอเราเงยหน้าขึ้นมาก็คือหากันไม่เจอแล้วอ่ะคือก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของครอบครัวเรานะคะก่อนที่จะเดินทางมาถึงจุดแตกหักณตรงเนี้ย ก็คือว่ามันก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามาในวันที่วันหนึ่งที่เราเริ่มมีนะคะเริ่มมีเงินมีทองเริ่มมีชื่อเสียงเข้ามาเนี่ยคือเราก็จะมีในเรื่องของ ผู้หญิงเข้ามานะคะผู้ชายแม่จ๋าไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ไหมแต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยคือคนของเราเขาเป็นแบบนี้ ที่แรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่า ในวงการคนก่อสร้างนะคะอย่างวงการรับเหมาตั้งเสาอะไรของเราเนี่ยคือก็จะมีแต่ผู้ชายอยู่แล้วล่ะแล้วก็ผู้รับเหมาถ้าเป็นผู้หญิงคือเขาก็มีครอบครัวมีอะไรเหมือนอย่างเราๆเนี่ยแหละก็เหมือนกันคือแม่จ๋าก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้นะคะจนอยู่มาวันหนึ่งก็คือในเรื่องของแม่จ๋าก็ลืมคิดไปว่าในส่วนของงานของระบบบริษัทน่ะที่เราติดต่อก็คือว่า เรื่องของการเบิกเงินนะคะเรื่องของเอกสารต่างๆคือเราก็ต้องติดต่อผ่านเสมียนบริษัทนะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เราจะเบิกของที่จะเอามาใช้ในหน้างานหรือของขาดตามของอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็จะเป็นหน้าที่ของสโตร์ของเสมียนบริษัทเช่นกันนะคะก็คือว่า ในส่วนหน่วยงานตรงเนี้ยก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นนะคะก็คือส่วนมากก็คือเป็นผู้หญิงนะคะที่รับงานตรงนี้แล้วทีนี้งานที่เรารับมาก็ไม่ได้มีบริษัทเดียวนะคะดังนั้นคือเราก็จะพูดคุยกับผู้หญิง เป็นส่วนมากแต่ว่าคนที่ติดต่อตามงานตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแฟนของเราเองนะคะที่เป็นคนตามงานตรงนี้นะคะแล้วทีเนี้ยอันนี้แหละก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆตามมานะคะก็คือว่า จากที่พูดคุยติดต่องานกันเนาะไปไปมาๆก็คือบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้งก็คือจะกลายเป็นความสนิทคุ้นเคยแล้วก็จะกลายเป็นว่า พูดหยอกล้อกันอะไรกันประมาณนี้นะคะแล้วทีเนี้ยหนักๆไปคือตอนหลังเพิ่งมารู้ตอนหลังแหละว่าเนี่ยเขานัดแนะกันเจอกันนะเขาถึงแบบว่าบางทีเสมียนหรือแผนกในส่วนของสโตร์นะก็คือจะออกมาหน้างานทั้งที่บางทีก็เป็นวันหยุดแต่วันนั้นคือแม่จ๋าก็เอะใจว่าเอ้าวันนี้เป็นวันหยุดทำไมบริษัท ทำไมเสมียนของบริษัทน่ะคือขยันจังแผนกสโตร์เขาเนี่ยขยันจังทำไมออกมาหน้างานเขาก็บอกว่ามาตามงานให้อะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นคือแม่จ๋าก็เอะใจเฉยๆแต่ก็คือไม่ได้คิดอะไรนะคะ พอตอนหลังคือถึงได้มารู้ว่าอ๋อตอนนั้นคือเขาคบกันแล้วอะไรกันแล้วนะคะคือได้ยินจากคำบอกเล่าของลูกน้องนะคะก็เพิ่งมาบอกทีหลังตอนที่เป็นเรื่องแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่คือเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือเป็นเพียงแค่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าก็คือเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เราจับได้นะคะนั่นแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้มีไหมอะไรไหมคือเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็ไม่เคยแสดงอะไรให้เราเห็นนะคะว่าเขามีผู้หญิงมีนอกใจหรืออะไรคือเราไม่รู้แล้วในส่วนของเรื่องโทรศัพท์ก็คือ เราไม่เคยตรวจเช็คโทรศัพท์เขาอยู่แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่เคยมายุ่งโทรศัพท์ของเราและเราก็ไม่เคยมีความลับอะไรอยู่ในโทรศัพท์หรือว่าแค่คิดอยู่ในใจหรือจะไปคุยกับใครนอกใจอะไรคือเราไม่มีแล้วก็เราก็คิดว่า คู่ของเราเนี่ยเขาก็คงจะคิดเหมือนกันกับเราและงานเราก็ยุ่งมากไม่มีเวลาที่จะไปอะไรกับผู้หญิงคนอื่นไม่มีเวลาที่จะไปคุยอะไรนู่นนี่นั่นคืออันนี้เราคิดไปเองเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราน่ะคิดไปเองนะคะ แล้วทีเนี้ยเหตุการณ์ครั้งเนี้ยก็คือผ่านไปแต่เราก็ไม่ได้ให้ผ่านไปเฉยๆนะคะเราก็ได้มีการพูดคุยกับคนของเราว่า คืออย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นถ้าคิดว่าเป็นความเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเขาเล่นๆไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้จริงจังไม่ได้อะไรคือแค่เล่นเฉยๆแซวเล่นพูดเล่นกันนะคะแต่ว่าคือผู้หญิงเขาไม่ได้เล่นไงเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยไปบอกว่าเขาไม่ได้มีเมียอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้เหตุผลที่เขามาหน้างานก็คือเขาก็อยากเจออะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอแล้วเห็นเราคือเขาก็ งงๆเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มายอมรับว่าผู้ชายคือเขาไม่รู้แต่พอเขารู้แล้วผู้หญิงก็คือไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็โทษว่าเป็นคนของเราแหละนะคะเพราะว่าผู้หญิงเขาไม่รู้เนาะดังนั้นครั้งแรกที่เราจับได้นะคะที่เรารู้ก็คือเราก็มีการตกลงกันแล้วว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะเราคิดว่าถ้ามันมีการนับหนึ่งแล้วอะยังไงมันก็ต้องมีการนับ2นับ3และเราไม่รู้ว่าการนับเลขของเราน่ะมันจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ ดังนั้นก็คืออย่าเริ่มต้นที่จะมีการนับหนึ่งจะดีกว่า แต่เราก็โอเคด้วยความที่โอเคเขาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรแล้วคือเราก็ไม่ได้รู้เขามากมายเนาะคนของเราอะเราก็เลยโอเคให้อภัยนะคะแล้วก็ ขู่ไปว่าอย่าให้มีครั้งที่2ที่3ตามมา แต่เหตุการณ์ครั้งเนี้ยครั้งแรกที่เราจับได้ก็คือว่า คนอื่นไม่รู้นะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ ที่เราคุยกันตกลงกันแล้วก็กับเสมียนคนนั้นคือคนอื่นไม่รู้นอกเหนือจากนี้ไม่รู้ก็จะมีแค่ลูกน้องที่เป็นลูกน้องคู่กายเขาอ่ะมือซ้ายมือขวาเขาอ่ะแค่นั้นที่รู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็เราก็คุยกันเงียบๆตกลงกันเงียบๆพ่อแม่ใครคือทุกคนไม่รู้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็คือเรื่องราวนี้นะคะก็ผ่านไปนะคะเสร็จแล้วก็คืออยู่มาวันหนึ่งก็ไม่น่าจะนานนะคะแล้วเหตุการณ์อย่างเนี้ยมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วทีเนี้ยคือเราก็ใช้วิธีการคุยแบบเดิมๆนะคะตกลงกันเดิมๆเงียบๆโดยไม่มีใครรู้นะคะแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยคือมันก็ เขาก็มีปฏิกิริยาเหมือนเดิมนะคะนิ่งๆเงียบๆเหมือนเดิมก็ไม่อะไรนะคะแล้วเราก็เลยคิดว่าการที่เราคุยแบบเนี้ยเหมือนเดิมเนี่ยคือเราไม่ได้โวยวายไม่ได้แสดงอะไรให้ใครรู้เนี่ยคือ แต่ฉันขอบอกเธอว่า อันนี้คือฉันพูดจริงนะ และก็ฉันก็ทำจริงนะ เพราะวันเวลาผ่านไปอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้เราเหนื่อย นะคะไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องเงินเรื่องบริหารเรื่องอะไรต่างๆและในตัวของเขาเองนะคะก็ใช่ว่าจะ ดีซะทุกอย่างนะคะ ในเรื่องอื่นๆที่เรามองข้ามเสมอมานะคะไม่ว่าจะเรื่องของการกินเหล้าเมายานะคะก็คืออันนี้เราก็พอให้อภัยได้เพราะว่า เขาน่ะ เวลาเลิกงานมาเนาะก็ต้องพาลูกน้องมาดื่มก่อนจะกินข้าวก็คือดื่มกันนั่นแหละดื่มกินกันจนเมานู่นนี่นั่นก็คือเต็มที่และเขาเองก็เมาบางทีลูกน้องก็พาลูกน้องแหละเมาเมากันจนบางทีก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราก็ไม่ได้ว่าไม่เคยห้ามเพราะใดๆแล้วนะคะถึงเขาจะเมาต่อให้เขาเมาหัวลาน้ำแค่ไหนอะไรยังไงแต่ตื่นขึ้นมาเขาจะตื่นเช้าแล้วก็สามารถนำพาลูกน้องไปทำงานได้ในทุกๆครั้ง เขาจะไม่เคยมีเลยสักครั้งเดียวที่ว่าเมาและเช้าตื่นมาไปทำงานไม่ได้ เขาจะไม่เคยมี แต่ว่าลูกน้องน่ะก็คือว่าเขาก็อาจจะมีบ้างที่เมาคือไปทำงานไม่ได้เมามากอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีนะคะ แต่ว่าก็คือไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ว่ากัน แต่ในส่วนคนของเราน่ะคือเขาไม่เคยมีนะคะ อันนี้คือเป็นความดีที่เขามีและอีกอย่างหนึ่งคือเขามีการวางแผนการทำงานอะไรต่างๆ หัวคิดของเขาน่ะดี การวางแผนของเขาดี เรื่องงานเราไม่เคยมีปัญหา ระบบบริษัทถึงจะเบิกเงินกับบริษัทนี้ไม่ได้บริษัทนั้นก็ให้มา บริษัทนี้ก็ให้มา คือมันจะเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย เงินมันจะไม่เคยมีติดขัด และอย่างคือเรื่องเงิน คือเขาดีมากเรื่องเงินคือ เขาเนี่ยจะให้เงินเราทุกบาททุกสตางค์นะคะ แม้ว่าเขาอยากได้อะไร เขาจะซื้ออะไร คือเขาจะไม่เคยไปหยิบในกระเป๋าของเรา เขาจะไม่เคยไปหยิบโดยที่ไม่เคยขอ หรือไปแอบหยิบหรืออะไร คือเขาไม่เคยมีนะคะ เขาก็มีแต่จะบอกก่อน ขอเงินหน่อย อยากได้นู้น อยากกินอันนี้ คือเขาก็จะมาถามมาขอ คือก็หยิบไปก็เอาไป คือเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คืออันนี้เป็นสิ่งที่ข้อดีของเขานะคะ แล้วทีนี้นะคะ หลังๆมาก็คือว่ามันจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายภาษีเนาะ ดังนั้นก็คือแต่ก่อนคือบริษัทเนี่ยก็คือจะเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะคะ แต่พอมันเยอะขึ้นอะไรมากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าก็จะมีในส่วนบัญชีของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนที่บริษัทโอนเข้ามาให้นะคะ อันนี้แหละก็คือเป็นข้อดีข้ออะไรของเขานะคะ คือเขาไม่ได้เสียอะไร เสียแค่ว่านั่นแหละ คือเขาดื่มเหล้านะคะ ดื่มเหล้า แม่จ๋าไม่ได้มองว่าการดื่มเหล้าเป็นคนที่ไม่ดี คือเขาก็ดี คือเราต้องเข้าใจว่าเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเนาะ แล้วผู้ชายทุกคนเนาะก็เหนื่อยก็คืออยากดื่มอยากอะไรแหละก็เข้าใจ ดังนั้นก็คืออิสรภาพกันไปเรื่องนี้ไม่เคยว่ากันอยู่แล้วนะคะ ดื่มได้ดื่มไปนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่บางที ผลเสียของการดื่มก็คือว่าต่างคนต่างเมาเนาะ บางทีเราเนี่ยทำอาหารทำกับข้าวอย่างแม่ย่าทำกับข้าวไว้ให้เขากินอะไรให้คนงานกินอย่างเงี้ย บางทีพากันเมาหนักนะคะ กินข้าวกินน้ำไม่ได้ บางทีสิ่งที่เราทำให้มันก็แบบเนาะ เพราะงั้นบางทีแต่ก่อนคือที่บางคนคนงานบอกบ่นว่ากินไม่อิ่ม ก็ไปโทษว่าเขากินเยอะ แม่ย่าก็เคยให้เหตุผลแบบนี้เหมือนกันว่า เวลาบางทีแกทำให้เยอะ แล้วมันไม่มีคนกินอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีแม่ย่าแกก็จะประชดลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประชดคนงานเนาะ แล้วทีเนี้ยคือทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปละ เพราะว่าบริษัทเนี่ยก็จะโอนค่าทำงานของเราเนี่ยคือ เป็น2บัญชีละ แต่ก่อนก็คือเฉพาะของเรานะคะ แต่พอมันเยอะขึ้นเราก็แบ่งเป็น2บัญชี ก็คือบัญชีหนึ่งก็โอนเข้าของคนของเราเนาะ แฟนของเรา แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็คือเข้าของเราอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีอีกบางส่วนที่รับจ็อบรับงานก็คือบางทีก็จะมีรับเงินสดบ้างนะคะ อันนั้นก็คือเราจะไม่เห็นบัญชีไม่เห็นการโอนไงคะ ในเรื่องของการรับเงินสดน่ะ แต่ทีเนี้ยแม่จ๋าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาน่ะไปรับจ็อบเยอะมากพิเศษนะคะ หลังเลิกงานพาลูกน้องไปรับจ็อบเยอะมาก แล้วก็ ได้เงินมาเขาก็เก็บนะคะไว้ใช้ไว้อะไรแล้วก็ให้พิเศษลูกน้องอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้คือตอนหลังแม่จ๋ามารู้ทีหลังนะคะ ว่าเขาทำแบบนี้โดยที่ไม่ได้บอกเราแล้วก็ลูกน้องนะมาเล่าให้เราฟังทีหลังเมื่อตอนที่เกิดเรื่องแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะงานเริ่มรัดตัวมากยิ่งขึ้นและเขาน่ะก็คือไปรับจ็อบมากยิ่งขึ้นแล้วทีนี้นะคะก็คือเป็นเหตุผลว่าบางทีอาทิตย์หนึ่งหรือ 4-5 วันนะคะเขาจะกลับบ้านทีนึงหรือว่ากลับมารวมทีมทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากบางทีเข้าไปหลังๆก็คือจะมีให้เหตุผลว่าติดต่อไม่ได้ไม่มีสัญญาณเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันเนาะเราไปทำสัญญาณโทรศัพท์นะขยายเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ตรงไหนที่ไม่มีคลื่นสัญญาณก็คือเราจะไปทำตรงนั้นแหละแก้ไขตรงนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พออย่างที่ 3-4 คนไปด้วยกันเนี่ยคือเขาจะเป็นทีมเล็กๆเนาะที่ไปรับจ็อบนะคะก็จะมีลูกน้องไปสัก3คน4คนนะคะประมาณนี้แล้วทีเนี้ยลูกน้องที่ไปกับเขาคือเป็นลูกน้องฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาของเขาที่ เป็นคู่หูเขาเลยนะคะเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อนตายกันเลยนะคะดังนั้นก็คือว่า คือหลายๆคนก็จะมีโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อแตกต่างกันไปดังนั้นแม่จ๋าก็คิดว่าถ้าสมมติว่าบางคนใช้ซิม dtac หรือ AIS หรืออะไรอย่างเงี้ยคือโทรหาคนนึงไม่ติดอย่างน้อยก็ต้องมีคนนึงที่โทรติด เพราะยังไงเราก็ต้องติดต่อสื่อสารกับบริษัทอยู่แล้วกับพวก คนที่คุมงานหรือโฟร์แมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยงานกับเขาอยู่แล้วดังนั้นก็คือหลังๆมาเอ๊ะโทรหาลูกพี่ไม่ติดโทรหาลูกน้องก็ไม่ติดบางทีโทรติดแต่ก็เป็นคนอื่นรับ หรือบางคนอื่นที่รับเขาก็บอกว่า ทีมงานเขาออกไปทำงานอันนี้คือเขา ชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่นี่เราก็เข้าใจคำว่าที่นี่คือเป็นอาจจะเป็นบ้านเช่าชั่วคราวอะไรอย่างนี้ นั่นแหละก็คือเขาอาจจะถือไปที่ทำงานอาจจะไม่มีสัญญาณดังนั้นเขาอาจจะชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วบังเอิญคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของบ้านหรืออะไรเขาได้ยินเขาก็รับให้อะไรอย่างเงี้ยคือแม่จ๋าก็คิดได้แค่นั้นจริงๆนะคะแล้วทีเนี้ยแม่จ๋าถึงได้มารู้ทีหลังว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะก็คือทำไมคนอื่นถึงได้มารับโทรศัพท์แล้วคนเนี้ยเขาเป็นใครแล้วทำไมเราถึงติดต่อทีมของเราไม่ได้หรือคนของเราเนี่ยคือติดต่อไม่ได้แล้วทีเนี้ยพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะก็ คู่ซี้ของเขานั่นแหละถึงมาเล่าให้แม่จ๋าฟังทีหลังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะคะ คนที่รับโทรศัพท์วันที่เราโทรไปเป็นใครนะคะเพราะว่าเขาเป็นเสียงของผู้ชายดังนั้นคือเป็นเสียงของผู้ชายนะแม่จ๋าก็ไม่คิดละแม่จ๋าก็คิดเข้าใจว่าเป็นเจ้าของบ้านที่เราไปเช่าอยู่เพียง5วันอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วทีนี้นั่นแหละเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะว่าผู้ชายคนนั้นคือใครแล้วเหตุผลที่พวกเขานะไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าในวันนั้นวันเดียวกันคือแม่จ๋าพยายามติดต่อทุกคนแล้วโทรหาทุกคนก็คือโทรไม่ติดนะคะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวยังไงเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนนะคะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ